สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พาทัวร์ก็มาอยู่ใน campingvogn แล้วนะ มาอยู่ประเทศ ตุรกีแล้ว เนี่ยความสะดวกสบายของการมาพักอยู่ campingvogn คืออะไรรู้ไหมทุกคน คือว่า ได้ตำส้มตำด้วย นี่เราก็มีเอาครกมาด้วยนะทุกคน แต่ถ้าเรามาแบบไม่ได้มีรถ campingvogn เราไม่ใช่ว่ามีรถ campingvogn ดีกับคนที่ไม่มีรถ campingvogn ไม่ดีนะ เพียงแต่บอกว่าความสะดวกสบายไม่เหมือนกัน เราอยากกินส้มตำเราก็สามารถตำได้เลย แล้วก็ มีปลาลงปลาร้า วันนี้เราก็ตำ หัวอันนี้นะคะ หัวผักทีนี้ก็มะนาว มะเขือเทศ และที่สำคัญพริก พริกนี่ ปลาลงปลาร้าพร้อมเดี๋ยวเราจะตำก่อนนะทุกคน เราจะ น่าจะใส่พริก5 เม็ด5 เม็ดพอ เดี๋ยวมันจะเผ็ดไป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราลงไปตำข้างล่าง เพราะข้างบนมันดัง แล้วทุกคน หนุ่ม เนี่ยเป็น มื้อแรกนะ ที่เรามา ตุรกีมื้อแรกเลยมาถึง ที่นี่ ใครที่ฝากมอง หนุ่มๆตุรกีนะ เข้ม เป็นฝรั่งฝรั่งเข้มนะคะตุรกีข้างทางนะ <laughs> แต่ที่อยู่ในแคมปิ้งเดียวกันเราก็ไม่รู้นะว่าเขามาจากประเทศอะไรมั่ง เราปอกก่อนนะ เป็นมันจะคล้ายๆกับ มันจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะคล้ายๆกับคะน้ากลิ่นของมันอะใบของมันก็เหมือนคะน้า เราก็สับเหมือนมะม่วง เอ้ยเหมือนมะละกอเลยนะทุกคนเนี่ย เราก็สับอย่างนี้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวสับให้เรียบร้อยก่อน สับเหมือนมะม่วงเลยเอ้ยเหมือนมะละกอเลยนะทุกคน สับสับสับมัน โอ้ยคนเยอะมากเลยนะทุก สับใหญ่ๆมากเลยทุกคน <laughs> รีบสับ รีบสับ ไอ้รีบตำ โอ้เสียงเครื่องบินเสียงคนเสียงสารพัดเสียง
Må du ikke ligge. Altså, vi har jo sådan et gulvtæppe til at ligge på, så vi ikke laver skidt og lort ind, ikke? Det må du ikke have liggende. Ja. Stolene, der stod ude for at tage i teltet, det klagede han over, fordi det var ikke fire ben, det var jo, der var jo mellemsat stykker på, og de ødelagde altså græsset. Hvilken græs? Det var støvet jord. Fordi der var ikke, altså når folk de kommer, så har de ikke gulvtæppe på. Det vil sige, så ødelægger de jo.
Altså græsset.
เปรี้ยวๆเลยทุกคน
Så hver gang du går på græsset, slider du græsset af.
นี่แหละ ถ้าเรามาโรงแรมมันก็ไม่ได้นั่งกินส้มตำเปรี้ยวๆเผ็ดๆของเราแน่นอน จริงไหมทุกคน และที่สำคัญ เราก็พกทั้งครกทั้งปลาร้ามาเลย มีใครว่าอะไรเราอยู่แล้ว เพราะว่าคนที่บ้านเราก็กิน
Så kørte vi jo så i hele området, der var det for det første meget svært at komme ind til, fordi de er i gang med at lave vejarbejde.
อย่าบ่นเด้อ
For det andet, så
หนุ่มตุรกีอย่าบ่นเด้อปลาร้า
komme frem og
นี่แหละ
i området.
มันนะปกติไม่มาอยู่บ้านข้างๆนะตอนวันนี้อยู่มาอยู่บ้านข้างๆกันอะอยู่ อยู่รถข้างๆเนี่ยแหละ
Siden vi kom.
เห็นเขามาคุยกันเจ้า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 อยู่
Lukket. Men det jeg sagde, kommer jeg nu?
แต่ไม่ได้ใส่นี่นะ ทุกคนใส่น้ำตาล เพราะเธอชอบ ชอบ ส้มตำมันหวาน
Der kørte
โอ้โอ้ อันนี้มาทันทีเลยทุกคน
GPS kørte
ญาติมาทันทีเลย
Så hver gang jeg kørte hen et sted, hvor
กินกับอะไรทุกคนรู้ไหม นี่
sagde, lav en udmelding, når det er muligt.
กินกับ ปลาทอด นี่ปลาทอดเราก็มีนะส้มตำวันนี้เรากินกับปลาทอด นี่ เดี๋ยวส้มตำเราก็จะเสร็จแล้ว
Så var det så, at vi kørte jeg ud af Berlin.
อยู่ท่านั่ง
2,5 time. Plus tid altså. Så vi var hernede, da klokken var 5. Og jeg havde regnet med, at vi var her imellem 2 og 3. I den tid, vi kørte, vi har været her imellem 2 og 3. Vi var her først klokken 5.
เออ สนุกกันใหญ่ โอ้ ปกติไม่มานั่นนะทั้งวันไม่มาตั้งแต่มาแรกๆอ่ะ
Der måtte vi ind og holde pause, fordi jeg var totalt uddømt efter at køre igennem Berlin. Folk,
เดี๋ยวเอา
folk har været så aggressive.
เดี๋ยวเจอฤทธิ์ปลาร้าเด้อ
Det er flere gange, der har jeg måtte op og stå på bremsen, fordi folk kørte ind foran en.
เสร็จแล้วจ้าทุกคน
Der var plads nok både til den ene og den anden og den tredje.
ไอ้ฝั่งนี้ก็แข่งคุยเหลือเกิน คุยกันแค่นั้นก็เสียงดัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
Meget ud af de billeder, som de har lagt på nettet.
นี่ไงเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ปิดเหรอ
Det har de brugt
ที่เดินไปเดินมา
PowerPoint eller Photoshop. Det er Man kan godt se, det er det samme. Altså, tingene er rigtigt nok.
อือหือ น่ากินที่สุดเลย ส้มตำ
Over med det samme, og
นี่เลย เดี๋ยวไปกินด้วยกันนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง กินกับปลาแห้งนะทุกคน ปลาแห้ง แล้วก็ส้มตำ ส้มตำยั่วๆ นี่แหละผลของ เอ้ยเขาเรียกอะไรนะ ประโยชน์ของการมีรถนอน เราก็จะได้กินส้มตำอร่อยๆ ยังไงคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ แล้วไงก็อย่าลืมกดกิ่งกดไลค์ กด Subscribe ให้พาทัวร์จัดให้หน่อยนะคะ พาทัวร์จัดให้กำลังเริ่มใหม่ ก็ ขอบคุณสำหรับคนที่มาใหม่แล้วก็คนเก่าๆนะที่คอยติดตามพาทัวร์มาแล้วก็วันนี้พาทัวร์กินข้าว ที่นี่คือตุรกีนะทุกคน แล้วก็ ผลค่ะมารถนอนเพราะอะไรนู่นดูธงชาติไทยกับเดนมาร์ก <laughs> แต่มาอยู่ถึงตุรกีนะด้วยรถนอนแล้วก็มากินส้มตำปลาร้าด้วยกัน แล้วก็ปลาแห้งจากบ้านจากเมืองไทยเรา ยังไงคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ เจอกันคลิปใหม่นะทุกคน อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์พาทัวร์ด้วยนะ คลิปนี้พาทัวร์แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคน มีความสุขแล้วก็คิดถึงบ้านเหมือนพาทัวร์นะ พาทัวร์ก็ไม่ได้กลับเมืองไทยก็ได้ไปอยู่ต่างประเทศ ยังไงพาทัวร์ก็จะดูแลตัวเอง จะ ไม่ว่าจะไปไหนหรือทำอะไรก็จะพยายามจะ ไม่พยายามแบบคือปิดแมสแล้วก็ใช้แอลกอฮอล์ทุกครั้งที่ออกจากสถานที่หรือไปเที่ยวไหนเที่ยวเมืองของเขา ยังไงก็ ให้ทุกคนว่า ดูแลตัวเองอย่างดี แล้วก็คนทางเมืองไทยก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะยังไง ด้วยความเป็นห่วงจากพาทัวร์พาทัวร์ก็รู้ว่าทุกคนเป็นห่วงพาทัวร์เนาะเพราะว่าไปเที่ยวต่างประเทศ ไม่รู้ว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงยังไงก็ จะดูแลตัวเองแล้วก็จะเช็คกับ กฎระเบียบกฎอะไรของเขาอย่างเคร่งครัดว่าเขา ไปไหนเราต้องใส่อะไรไหมหรือก็ขั้นตอนของเขายังไงก่อนที่เราจะมาประเทศของเขาเราก็ได้เช็คแล้วว่า ให้เราตรวจโควิดไหมจะดูพาสปอร์ตว่าเราฉีดยากี่เข็มแล้วก็สามารถเช็คในแอปของเราในโทรศัพท์ของเราได้เลยพอเราได้ไปเช็คไปตรวจโควิดแล้วไปได้ฉีดวัคซีนแล้วก็คือว่ามาตรฐานเขาก็คือว่าเรามาในประเทศของเขาระดับดีแล้วยังไงก็ทุกคนอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์วันนี้พาทัวร์ขอไปกินส้มตำเผ็ดๆแล้วก็แซ่บๆก่อนนะคะคลิปนี้แค่นี้แหละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณในการรับชมนะคะ บ๊ายบาย